Smart Focus Supported by ตลาดหลักทรัพย์ MAI สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพ
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับ Smart Focus ค่ะ และสำหรับช่วงนี้ค่ะ พิธีกรร่วมของเราพี่ติปิติพัฒน์ปีดานนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงในวงการอสังหาริมทรัพย์ ผู้เป็นเจ้าของกรีนเน่คอนโดมิเนียม คุณปิติพัฒน์ปรีดานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัทปรีดาโฮลดิ้งจำกัด ซึ่งเขาจะมาร่วมโฟกัสไปกับเราครับ
เจ้าของกรีนเน่คอนโดมิเนียม
ครับผม
ตอนนี้โครงการเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ดีครับคืบหน้าไปเยอะแล้วครับก็ตามแผนก็คือต้องเสร็จ ภายในสิงหาเพื่อที่จะโอนได้ภายในสิ้นปีตอนนี้ก็
ค่ะ
โครงสร้าง100%แล้วสถาปัตย์ก็ประมาณ80%แล้วเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวสัก
อืม
เดือนหนึ่งก็จะขึ้นทาสีภายนอกมันก็จะดูแบบติดอลูมิเนียมทาสีใหม่ก็
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะทำ
อืม
บริเวณโครงการทีนี้สำนักงานขายก็ต้องย้ายขึ้นไปในอาคารแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าเตรียมเข้าอยู่ได้แล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้ความเป็นจริงฮะ
ใกล้แล้ว ค่ะ จริงๆก็เข้าไปดูอัปเดตได้ผ่านทางเว็บไซต์เหมือนกันเนาะพี่ติ
ใช่ครับมีข้อมูลอัปเดตตลอดทุกเดือนครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของเรียกว่าธุรกิจทางด้านการก่อสร้างเนี่ยวันนี้แขกรับเชิญของเราก็เกี่ยวข้องเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะว่าวันนี้พี่ติน่าจะได้สอบถามหรือว่าโฟกัสแขกรับเชิญของเราค่อนข้างเจาะลึกนิดนึง
ครับ ครับ
นะคะ เพราะว่าบริษัทที่พูดถึงนี่นะคะทำธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ก่อสร้าง ผู้นำนวัตกรรมทางด้านการก่อสร้างทั้งภายในอาคารสำนักงาน แล้วก็ในบ้านด้วยนะคะเป็นที่อื่นไปไม่ได้เลยนะคะ
อืม
วันนี้อยู่กับ BSM นั่นเองค่ะ
เจาะเบื้องลึก คุณสัญชัยเนื่องสิทธิ์ ผู้กุมบังเหียนบริษัทบิลเดอร์สมาร์ทจำกัดมหาชน ผู้จำหน่ายระบบนั่งกั้นห้อง ระบบประตูหน้าต่าง และผลิตภัณฑ์ยิปซัมครบวงจร ปัจจุบันบริษัทมีการเติบโตและขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง จนเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI และยังขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศอีกด้วย เส้นทางและกลยุทธ์สู่ความสำเร็จของเขาจะเป็นเช่นใด วันนี้เราจะมาร่วมโฟกัสไปพร้อมๆกันเลยครับ
ต้อนรับแขกรับเชิญของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 คุณสัญชัยเนื่องสิทธิ์กรรมการผู้จัดการบริษัท Builder Smart จำกัดมหาชน เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์
ครับผม
MAI เรียบร้อยแล้ว
ครับผมขออนุญาตเรียกว่าคุณสันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะ คือต้องบอกอย่างนี้ เปิดตัวอลังการนิดนึงวันนี้นะคะ
ครับ
BSM ตั้งเป้าภายในปีนี้ 700 ล้านบาท ถึงแน่นอน
ก็มั่นใจ
นี
อื่ ม
เราต้องมั่นใจไว้ก่อน
<laughs> มีที่มาที่ไปทำไมถึงมั่นใจได้ขนาดนี้ แต่ต้องขอย้อนหลังไปก่อนนะคะ
ครับ
ครับ
คือเริ่มต้นบริษัทมา 14 ปีแล้ว
ครับ
เอาภาพรวมก่อนตอนนี้ BSM ทำอะไรบ้างคะ
คือ BSM เนี่ยเราเป็นผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างนะครับแต่ว่าเราจะมี
ค่ะ
Product อยู่ 3 ตัวนะฮะตัวแรกก็คือเป็นพวกระบบผนังกั้นห้องนะครับฝ้าเพดานที่ใช้ภายในอาคารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช้ได้ทั้งงานคอนโดหรือว่างานอาคารสำนักงานต่างๆนะครับแล้วก็ตัวที่2เนี่ยเราเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมสำหรับตกแต่งภายในนะครับอย่างเช่นเวลาที่เขาจะกั้นห้องนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้ไม้ไม่ใช้เหล็กละนะครับเขาจะใช้อลูมิเนียมกับกระจก
อืม ค่ะ
นะครับเป็นส่วนใหญ่
อืม
เป็นตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่2ของเรานะครับเราใช้แบรนด์ว่า Alloy
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นระบบประตูหน้าต่าง
อืม
นะครับที่ใช้กับงานภายนอกนะครับเราผลิต Under License ให้กับบริษัทจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับใช้
อ่า
อืม
แบรนด์ว่า Fletcher
ค่ะ
ครับก็มีอยู่3ตัวนะ
อืม
ค่ะก็เรียกว่า
ฮะ
2 แบรนด์หลักๆ
อืม
Unloy กับ Fresher
ครับ ใช่ครับ
ถ้าจะเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป
อืม ครับ
ค่ะ
ทีนี้ตัวผนังกั้นห้องนี่
ครับ
มีเราเป็น ผู้ผลิตและติดตั้งด้วยไหมฮะหรือว่า
ใช่ครับ
อ๋อ
เราติดตั้งด้วยคือเรามีทั้งสองอย่างคือ supply materials นะครับแล้วก็ติดตั้งให้ด้วยนะครับคือเรามีบริษัทย่อยที่
ครับ อืม ครับ
ทำด้านการติดตั้งโดยเฉพาะ
อืมครับผมอัน
ครับ
ค่ะ
นี้ที่มาที่ไปมาจับธุรกิจนี้ได้ยังไงครับ
ก็เริ่มต้นเนี่ยคือก่อนหน้านี้ผมอยู่ในวงการพวก Office Furniture นะครับนำเข้า
ครับ
Office Furniture
ครับผม
แล้วก็กับ partner อีกท่านหนึ่งเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็น CEO ของบริษัท
ครับผม
ก็อยู่ในวงการก่อสร้างนะครับอยู่บริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับ
อ๋อ ครับผม
เราก็มาร่วมกัน ตั้งบริษัทนะครับเพื่อที่จะทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ก่อสร้างโดยเฉพาะ
อืม อืม
นะฮะ
อืม
แล้วมองเห็นว่าตรงนี้เป็นช่องทางอยู่ตอนนั้นคนทำเยอะไหมฮะคู่แข่ง
ครับ ครับ ตอนนั้นก็มีคนทำเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่า
อืม
เราก็เห็นว่า Product เราเนี่ยมันมีจุดเด่น
ครับ
ที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเขานะครับ
อืมคืออะไรฮะ
คือเราจะเน้นเรื่องดีไซน์เราจะเน้นเรื่องความเร็วในการติดตั้งนะครับแล้วก็เราจะเน้นเรื่องคุณภาพของสินค้านะครับ
อืม ครับ อืม
อืมค่ะ
ซึ่งเมื่อประมาณช่วง10กว่าปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นก็วงการตกแต่งภายในก็เริ่มบูมมากขึ้นนะครับ
อืม อืมให้ความสำคัญมากขึ้น
ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
อืมครับผม
ตอนเริ่มต้นก่อตั้งกับ partner เลย BSM มีความยุ่งยากไหมคะ
ครับ
ตอนจุดเริ่มต้น หาลูกค้ารายแรกๆเนี่ยยากไหมคะ
ครับ ครับก็มีความยุ่งยากหลายอย่างเหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของลูกค้าก็โชคดีอย่างหนึ่งว่าคือเรามีพอมีฐานลูกค้าอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ connection เดิม
ครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าคนที่เลือกใช้สินค้าเนี่ยก็คือจะเป็นมัณฑนากร
ค่ะ
นะครับก็ช่วยไปได้ระดับหนึ่งนะครับ
อืม
อืม
แต่ก็มีความยุ่งยากหลายอย่าง Startup Business ก็จะมีปัญหาเรื่องของสต็อกสินค้านะครับเรื่องของ
อืม
Cash Flow นะครับเรื่องของระบบในการบริการลูกค้านะครับก็หลายๆอย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อืม
ครับ
แต่ตอนตั้งบริษัทแน่นอนต้องมี vision ก่อน
ครับ
ตอนนั้นมองยังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนั้นเนี่ยคือ เรามองว่าคือเราชอบสิ่งที่เราทำนะครับเรามองว่าเราอยู่ในวงการนี้คือเราชอบเรื่องวัสดุก่อสร้างตกแต่งภายใน
อ่า
นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราอยากทำสิ่งนี้เพื่อไม่ใช่แค่แบบธุรกิจอย่างเดียวแต่
อืม
ค่ะ
ว่ามีความคิดว่าถ้าเราชอบสิ่งที่เราทำเราจะไม่รู้สึกเหมือนเป็นงานมาก
อ่า
นะฮะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็คิดค้นอะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็เวลาที่เห็นเขาติดตั้งเขาทำงานเสร็จไปเนี่ยมีความสวยงามมีดีไซน์มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเรา
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
รู้สึกดีมีความสุข
ครับ
นะคะเหมือนเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งด้วย
ครับ
อืม
ฮะ
แต่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนาะตอนที่เราเข้าไปเนี่ยคู่แข่งก็เยอะอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราฉีกตัวเองออกมายังไงบ้างคะถ้าพูดถึงดีไซน์ทุกองค์กรเนี่ยเขาคิดเรื่องดีไซน์เหมือนกัน
ครับ ครับ
ของเราเนี่ยฉีกตัวเองยังไงบ้าง
ครับ เราจะโชคดีอย่างตรงที่ว่า partner ของผมอีกท่านหนึ่งเนี่ยที่เป็น CEO เขามาจากออสเตรเลีย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีโน้ตฮาวมี
อืม
เรื่องของผลิตภัณฑ์ก่อสร้างที่มีนวัตกรรมนะครับ
อืม
ก็อาศัยตรงจุดนี้เป็นข้อแตกต่าง
คำว่านวัตกรรมถ้าขยาย
อืม
ครับ
ความของเรายังไงคะ
นวัตกรรมของเราเนี่ยคือว่าเราดูว่าสินค้านั้นมีดีไซน์ไหมนะครับ
อืม
แล้วก็ดีไซน์ที่ว่าเนี่ยคือใช้งานได้ไหมนะครับฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคือตอบโจทย์ไหมของความต้องการของคนนะครับอย่างเช่นว่าธีมของเราเนี่ยคือ
ค่ะ
Build Smart คือเรา อยากจะทำให้สถานที่ทำงานหรือสถานที่ที่อยู่อาศัยเนี่ย ทำให้ชีวิตของคนเนี่ยดีขึ้นแล้วก็มีความสุขเวลาที่อยู่ในที่ทำงานหรือเวลาที่อยู่ที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับ
อืม ครับ
อืม
นั่นคือคำว่านวัตกรรมเนี่ยคือว่าอย่างยกตัวอย่างเรื่องดีไซน์ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องความเร็วนะครับอย่าง เดี๋ยวไตรมาสหน้าเนี่ยเราจะมี product ใหม่ออกมา
นี่
ยกตัวอย่างว่าปกติเนี่ยเวลาถ้าจะกั้นห้องนะครับ
อืม
ค่ะ
อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ10วัน15 วันแต่ของเราเราก็ใช้เวลาแค่วัน2วันก็เสร็จเรียบร้อย
อืม ค่ะ โอ้โหรวดเร็วปานนั้น
นะครับ ครับก็ประมาณ
อ่า
อืมทำให้
อย่างนั้นครับ
หนึ่ง
เสร็จจากโรงงานแล้วก็ยกมาติดตั้ง
ครับทำให้เสร็จจากที่โรงงานแล้วก็ยกมาติดตั้งนะครับ
ค่ะคือตอนนั้นก็เป็นผู้ผลิตเองเลยหรือเปล่า
เริ่มต้นเนี่ยเราผลิตเองคือใช้คำว่าเหมือนกับต่อยอดมากกว่านะครับยกตัวอย่างว่าอลูมิเนียมเส้นเนี่ยคือเรา
อืม ค่ะ
OEM เราให้ทางโรงงานอลูมิเนียมเนี่ยผลิตให้ตามแบบของเรานะครับแต่การประกอบเนี่ยคือเราประกอบเองในโรงงาน
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
เราเริ่มต้นโดยการที่ว่าเป็นอย่างผลิตภัณฑ์พวกฝ้าเพดานผนังกั้นห้องเนี่ยเราเป็นตัวแทน
อืม
นะครับแล้วก็ แบรนด์ที่เรามีของเราเองก็คืออัลลอยเป็นอลูมิเนียม
ค่ะ
นะ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
อันนั้นก็คือสร้างขึ้นมาเลยอันนั้นอลอยคือสร้างขึ้นมา
ครับ
จากมีวัสดุอะไรบ้างยังไงครับ
ครับก็อลลอยเนี่ยหลักๆก็คือว่าเป็นระบบอลูมิเนียมนะครับที่เป็น
ครับ
partition ที่ใช้ในการกั้นห้องนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็สมัยเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยระบบผนังยิปซัมเพิ่งเข้ามาในประเทศนะครับเราเป็นเจ้าแรกที่ออกแบบ
ครับ
วงกบอลูมิเนียมเนี่ยให้ใช้กับงานยิปซัม
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะพวกวงกบอลูมิเนียมหรือช่องแสงต่างๆเนี่ยจะใช้กับงานปูน
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
จุดที่ทำให้อัลลอยเป็นที่รู้จักเราทำธุรกิจเริ่มต้นปี
ครับ
2001 จุดไหนที่ทำให้เริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จัก
ครับ ผมเชื่อว่ามัณฑนากรเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับเพราะพวกแบบหรือมัณฑนากรเนี่ย
ค่ะ
เขามองหาสินค้าที่มีดีไซน์นะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีคุณภาพนะครับทีนี้เวลาที่เขารู้จักอัลลอยเนี่ยแล้วเขาได้ลองใช้ เขาก็เกิดความเหมือนกับความเคยชินว่าโอเคสินค้าเนี่ยมีข้อดีมีจุดเด่นต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงบ้างนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยแต่พวกแบบไม่ได้เป็นคนที่มาซื้อสินค้าจากเรา
ค่ะ อ่า
คนที่ซื้อสินค้าจากเราคือผู้รับเหมานะครับ
ค่ะ
พอผู้รับเหมาเวลาเขาดูแบบเนี่ยเขา เห็นว่าโอเคใช้สินค้าประเภทนี้นะ
อืม
แล้วก็มาซื้อจาก Builder Smart
อืม
ก็ทำให้เกิด ความคือเริ่มรู้จักกันมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็ให้เครดิตเขาเริ่มเป็นลูกค้าประจำมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ก็ผมเชื่อว่าทั้งผู้รับเหมาแล้วก็พวกแบบเนี่ย
อืม
เป็นสองกลุ่มที่ทำให้แบรนด์อัลลอยเป็นที่รู้จักมากขึ้น
อืม
อืม
ครับ
ค่ะก็ค่อยๆไต่ระดับความมีชื่อเสียงขึ้นไปจะเป็นที่รู้จัก
อืม
ครับ
แบรนด์อลอยก็เริ่มติด
ครับ
ในกลุ่มของผู้รับเหมาด้วย
ครับ
นะคะทีนี้ตอนที่ตั้งบริษัทในปี 2001 เราเคยมองไหมคะว่าเอ๊ะเราจะก้าวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ด้วยในอนาคต
ครับตอนนั้นต้องยอมรับว่าเราไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะครับเราเพียงแต่คิดว่าเราถนัดด้านนี้เราก็ทำธุรกิจของเราไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราเริ่มต้นคือถูกต้องมาทั้งหมดนะครับคือเราทำทุกอย่างที่เป็นระเบียบนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็เลยพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่ต้องขยายธุรกิจต่อไปเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องเงินทุนหมุนเวียนที่เข้ามาในบริษัท
อืม
ก็เลยทำให้เราคิดว่า เราน่าจะเข้าตลาดนะครับแล้วก็ในบ้านเราก็ดีอย่างตรงที่ว่าเรามีตลาด MAI นะครับที่สำหรับจาก
อืม
SME เนี่ยถ้าจะเข้าที่เซ็ตเลยเนี่ยค่อนข้างจะยาก
อ่า
นะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นจุดดีของเมืองไทย
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
แปลว่าเรามองเรื่องของเงินทุนที่จะ
เงินทุนอืม
ครับ
ต่อยอดบริษัท
ครับ
ในจุดที่เราตัดสินใจ
ครับ
นะคะแต่ตอนนั้นอย่างที่คุณสันบอกเนาะเราก็ดำเนินการอย่างถูกต้องทำทุกอย่างอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนแต่ว่าพอเราเตรียมพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพื่อเตรียมตัวเอง
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ตอนนั้นเล่าให้ฟังนิดนึงเราทำอะไรบ้างคะ
ถ้าหลักๆเลยเนี่ยคือว่าเราต้อง คือเราจะมอง business model ของเราก่อน
ค่ะ
นะครับว่าอย่างเช่นว่าทำไมเราถึงต้องการเงินทุนแล้วเราเข้าตลาดแล้วเราได้เงินทุนมาแล้วเนี่ยเราจะโตธุรกิจต่อไปยังไง คือโมเดลธุรกิจก็ต้องชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะ
ว่าเราจะเป็นอย่างเราก็หาตัวเองหลายปีเหมือนกันนะครับว่าเราจะเป็นเหมือน
อืม
specialist หมายถึงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อืม
หรือว่าเราจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไร jack of all trade คือว่าทำทุกอย่างนะครับ
อืม
ก็ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็อยากจะทำทุกอย่างทำหลายๆอย่างนะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรามองเห็นว่า เราอาจจะไม่มีเขาเรียกว่า ทรัพยากรหรือว่ามีศักยภาพที่จะทำทุกอย่างทั้งหมดเราก็เลยเลือกว่าเราจะโฟกัสที่งานฝ้าเพดานผนังกั้นห้องเราจะโฟกัสที่งานกระจกอลูมิเนียมนะครับก็เป็น
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าจุดแรกเลยเนี่ยต้อง มองตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่าเราจะไปในทางไหน
อืม ค่ะ
นะฮะ
โฟกัสชัดเป็น specialist แล้วในด้านนี้
ครับ ครับใช่ครับ
ถ้าเราพอโฟกัสปุ๊บรอบด้านเราล่ะคะที่กลายเป็นคู่แข่งเราเนี่ยเขาชัดเหมือนเราไหมคะ
ครับ ครับ ก็ เขาก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับเพราะว่าบางบริษัทเขาก็อาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวเขาทำมาแบบนี้อยู่แล้วเขาก็ทำต่อไปนะครับ
อืม อืม ค่ะ
หรือว่าบางบริษัทเขาก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
อืม
เขาก็อาจจะคิดว่าเขาต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็มีคู่แข่งเยอะพอสมควรนะครับแต่ผมก็
อืม
คือผมกับ partner เนี่ยเราคิดว่าถ้าเราชอบอะไรแล้วเราทำจนเชี่ยวชาญเนี่ยคู่แข่งก็จะน้อยลงนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ลูกค้าก็จะให้ความไว้วางใจกับเรามากขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
แต่ค่ะ
แล้วสาเหตุหลักที่ต้องการจะเข้าตลาดก็คือเรื่องของเงินทุนทีนี้
ครับ
เข้ามาแล้วเข้ามาก่อนที่จะเข้าเนี่ยความยากและอุปสรรคในการที่จะเตรียมเข้า
ครับ
อืม
ตลาดเนี่ย มีอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายอย่างจริงๆแล้วเหตุผลที่เข้าตลาดเนี่ยถ้าย้อนนิดนึงก็คือว่านอกจากเรื่องเงินทุนแล้วเนี่ยก็คือว่า
อืม ครับ
ของเราเราไม่ได้เป็นธุรกิจครอบครัวมานะครับเราเป็นลักษณะเป็น
ครับ
partner
ครับ
แล้วเราก็คิดว่าเราอยากให้ Builder Smart เนี่ยคือในอนาคตต่อไปเนี่ยคือ บทบาทเราอาจจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับบทบาทเรา
ครับ
อืม
อาจจะคืออาจจะไม่ได้บริหารแล้วใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะเป็นที่ปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
ก็บริษัทก็ยังเดินต่อไปได้คือไม่ได้พึ่งกับแค่คนใดคนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็มีเหตุผลหลายๆอย่างหรือความน่าเชื่อถือกับทางสถาบันทางการเงินทางธนาคารหรือว่าความน่าเชื่อถือกับทาง
อืม ครับ อืม ครับ
โรงงานทางซัพพลายเออร์
ครับ
นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่เราคำนึงถึง
ก็มีสิทธิประโยชน์มากมายนะฮะจากการเข้า
ครับ ครับ
อืม
ในตลาด
ใช่ครับ
ค่ะ
ฮะ
ทีนี้ในเรื่องของอุปสรรค
ครับอุปสรรคเนี่ยก็ตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยเราเคยคุยกับFA
ความยาก
นะครับแล้วก็
ครับ
FA รายนั้นเนี่ยเขาก็ มองว่าเราเล็กไป
ครับ
นะครับคือเขาอาจจะชินกับการที่ช่วยบริษัทที่มีขนาดใหญ่ๆเข้าตลาด
อืม เหรอครับตอนนั้นผลประกอบการสักประมาณเท่าไหร่ยังไงฮะ
นะครับ ตอนที่เราเริ่มคิดที่จะเข้าตลาดตอนนั้นเนี่ยรายได้เราต่อปีน่าจะอยู่ที่ประมาณ200กว่าล้าน
เริ่มคุยเออ ครับ
นะครับ 200กว่า
อืม
อืมก็ไม่เล็กนะ
ล้าน ก็
<laughs>
<laughs>
ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ย FA หลายหลายรายเนี่ยเขาโฟกัส
ครับ
อืม
ที่
ตลาด
เอาบริษัทเข้าตลาดใหญ่
เสร็จเออ
ค่ะ
เข้าเซ็ต
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
อืมแล้วเราแก้ยังไงฮะเออ
ก็มี เราโชคดีอย่างตรงที่ว่าเราพบกับ FA ที่เขา เน้นที่ช่วยบริษัทขนาดกลางเข้า
อืม
MAI
อืม
นะครับก็เลยคุยกัน รู้เรื่องนะครับแล้วก็
ครับ
อืม
เขาก็ช่วยเราวาง structure ทางทุนจดทะเบียนทางด้านการเงินว่าจะทำยังไงต่อไป
อืม อืม
นะครับ
อืมค่ะ
ครับเดี๋ยวหลังไมค์ขอเบอร์ติดต่อไว้ด้วย
ครับ
<laughs> ถ้าเจอ
ได้ครับยินดี
FA ดีก็จะดีนะคะทุกอย่างจะดูง่ายขึ้น
ยินดีครับยินดี ครับ
นะคะนี่เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งของ
ครับ
BSM ที่ตัดสินใจเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ MAI แต่เดี๋ยวช่วงหน้าขอมาเจาะใจแบบโฟกัสนิดนึง
ครับ ครับ
ก่อนเข้าเนี่ยเราต้องวิเคราะห์แน่นอนนะคะด้วย
ครับ
ครับ
ความเป็นผู้บริหารที่เก่งทั้ง partner ด้วยนะคะ
อืม
ข้อดีข้อเสียเราต้องมองก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจาะใจถามกันว่าข้อดีที่มองไว้คืออะไรแล้วข้อเสียที่มองไว้มีหรือเปล่าแล้วถ้ามีจะทำยังไงครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ครับ
สำหรับช่วงหน้าห้ามพลาด
พอเข้าสู่ตลาดไม่ได้บริหารอยู่2คนนะคะคุณสันกับ partner จะมีบอร์ดกรรมการแล้วก็จะมีความคาดหวังจากผู้ถือหุ้น
ครับ
อื่นๆด้วย
ครับ
แรงผลักดันตรงนี้หรือว่าแรงกดดันตรงนี้คิดว่ามันทำให้ BSM เนี่ยมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนในการที่จะพัฒนาองค์กรต่อไป
เข้าตลาดแล้วปุ๊บเนี่ยก็ คือชัดเจนมากขึ้นว่าเรามีอำนาจตัดสินใจอะไรได้บ้างนะครับเขาตัดสินใจในเรื่องไหนถ้าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องส่วนรวมเนี่ยก็เอาเข้าบอร์ด ครับ
Smart Focus Supported by ตลาดหลักทรัพย์ MAI